อย่างเงี้ย
ผอมลงหุ่นเสียหุ่นดี
เออ
อย่างเงี้ย
อ่าก็แอนได้กลับมาใช้ชีวิตของแอนในแบบ
อืมอืม
มุมมองที่คนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะแบบมุมมองที่ทำก่อนประกวดปีที่แล้ว
อืมอืม อืม อืม
ก็ออกกำลังกายทุกวันหุงข้าวเองแล้วโดยธรรมชาติถ้าเรามีเวลาดูแลตัวเองอะค่ะ
อ่า
อืม
ร่างกายเรามันก็จะเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วก็มีแค่นี้แหละค่ะแต่ว่ามันเป็นฝั่งที่แอนยังไม่ได้ไม่เคยเปิดเผยให้คนอื่นเพราะว่า
เออ อืมอืม
ช่วงนั้นก็ไม่ ก็ก่อนประกวดนะคะ
<laughs> อันนี้จริงๆมันมีบางรูปที่มันเหมือนแบบโอ้โหผอมจนแบบเหมือนแบบเราเป็นซี่โครงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคนก็ไปจับผิดไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่า
ยืดตัวค่ะมันยืดตัวในรูป มัน มันฮึด
เออ
เออ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าค่ะเวลาเราถ่ายรูปอะไรมันก็จะมีเรื่องการ
อืม มุม
มุมมีไฟไม่ใช่
อืม
อ่า
ไฟแสงค่ะแสงก็
อืม เออ
องค์ประกอบรูปเออ
องค์ประกอบรูปใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็เลย
เออ
ผ่านแอปต่าง
แอนคือบอกเลยเลยค่ะแอนไม่แอนไม่ตรงรูปนะ
อ่า
เรียวเรียว
real เลยค่ะหุ่นนั้นคือ
เออ
เออ
หุ่นจริงเลยค่ะ
ๆอ่
แต่มันก็เออมันก็
ก็
มันก็
า
มี
เลยกลายเป็นว่าคนเขามองว่าเราแบบเฮ้ยไม่
ดรามงดราม่า
real size beauty แล้วหรอทำไมจู่ๆกลับมาแบบดูแลตัวเองให้หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยแอน
อ่า ไม่ ไม่ยืนหยัดคำเดิมแล้วหรอ
ค่ะไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะก็แอนอยากให้ทุกคนรู้ว่าแอนยึดใน real size beauty เสมอค่ะแอนภูมิใจในร่างกายแอนแม้ว่าแอนจะน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลงคือมันเป็นแอนแล้วมัน
อืม อืมอืม
ค่ะ
ทำให้แอนภูมิใจในสิ่งที่แอนมีอะค่ะแล้วแอนคิดว่าโดยธรรมชาติมนุษย์ทุกคนเราก็มีช่วงเวลาที่เราน้ำหนักขึ้นน้ำหนัก
อืม
อืมอืมอืม
ลงแต่ว่ามันไม่ได้ด้อยค่าเราเลยค่ะใช่ค่ะ
เออแต่จริงช่วงช่วงนี้มันผอมลงไหมลูกน้ำหนักลงหรือ
เราเราเราเออ
หรือว่ายังไงหรือเรา
ยังไง
เรารู้สึกว่าตัวเราเอง
คือ
เออ
เป็นไงบ้าง
อยากบอกว่าเสื้อผ้ามันก็ใส่เหมือนเดิมทุกอย่างอะค่ะ
อ่ะ
อืม
ใช่มันอาจจะดูแบบ ตัวมันอาจจะดูแน่นขึ้นแต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าเรื่องน้ำหนักคือมันเหมือนเดิมจริงๆอะ
เออเออ
เราเคยคิดไหมแบบว่าแบบทำไมถึงมีดราม่าถ้าเกิดว่าเราจะแบบลดบ้างอะไรบ้างให้มันผอมให้มัน firm อย่างเงี้ยเออเราเคยแบบ มองไหมว่าแบบทำไมต้องดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
แอนเข้าใจค่ะว่าแบบเวลาเรามารณรงค์เรื่องอะไรที่มัน ใหม่ในประเทศของเราอ่ะมันจะมีคนที่อาจจะตีความผิดมีความเข้าใจผิดก็ปล่อยเขาไว้แล้วก็ถ้าเขาพร้อมรับฟังก็
อืม อืม อืม
มาค่ะเดี๋ยวมาคุย
เออ
อ่
กัน
ในมุมแอนแอนรู้สึกยังไงกับคำว่า
า
real size beauty ของเราที่มันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าคนก็ยังจับจ้องกับประเด็นนี้ของเราอยู่ว่าแบบเอ้ยจะผอมหรืออ้วนหรือผอมหรือตัวใหญ่หรือรูปร่างเราใน body เราอะไรอย่างเงี้ยแอน
แอนเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เกิดขึ้น overnight มันมันใช้เวลาจริงๆอะค่ะแล้วแอนแค่เป็นจุดเริ่มต้น
อืม อืม อืม
แล้วการที่เรามีคนมาพูดถึง real size beauty เสมอเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันทำให้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดถึงพูดถึงแบบว่าคนจะพิจารณาจะคิดแล้วก็จะแชร์ความความคิดต่างๆอะค่ะที่จะมาช่วยให้เราเปลี่ยนความคิดเราหรือว่าพัฒนาอะไรได้หลายๆอย่างแอนก็เลย
อืม อืม อืมอืม อืม
โอเคเรื่องถ้าดราม่ามาเพราะว่ามันก็ทำให้
อืม
มันก็โชว์ว่าประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญ
เออเอออ่ะ
อืม
อีก จะถามอะไรคะอ่ะแอนช่วงนี้งานเราบ้างหลายคนบอกว่าโหตั้งแต่แอนรับตำแหน่งมาอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยเห็นแบบแอนแบบ
มันเงียบไป
มันเงียบๆแอนไม่ไม่ได้แบบงานแบบวิ่งงานอะไรเงี้ยลูก
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แอนมีงานนะคะอยากบอกว่ามีงานค่ะมีงานที่ทำทำเยอะก็เพิ่งเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่นะคะแล้วก็มีถ่ายงานออกรายการมีหลายอย่างที่กำลังจะมาค่ะแต่ว่าแอนก็ต้องรับผิดชอบว่าแอนไม่ได้โปรโมทงานมากที่แอน
เออ อ่า เออ
อ่า
ควรมากกว่าใช่
เออ
หลายคนก็มองว่า
ค่ะใช่
เออ
เราอาจจะเลือกเยอะหรือเปล่าไม่ตรงคอนเซ็ปต์ real size เราหรือเปล่าหรือใด
อืม
ไม่ค่ะไม่ค่ะแต่ว่าแอนก็มี แนวที่แอนอยากไปอะค่ะเพราะแอนก็จะรับงานที่เหมือนจะพูดคุยกับคนเยอะอยู่โดยเฉพาะช่วงอ่า
อืม อืมอืม
International Women's Day ก็เป็นมันเป็นสไตล์ของแอนนะคะเป็นเป็นสิ่งที่แอนคิดว่าแอนเก่งในแนวนั้นนะคะก็
อ่าฮะ อืม อืม อืม
มันจะแล้วแต่งานมันก็ทุกคนอยากจะมีคนละ feel จะมีคนละ
อืม
target ละกันค่ะใช่ก็
อืม แสดงว่าในมุมของแอนแอนชอบงานที่เป็นแบบว่า public speaker มากกว่าที่เป็นแบบการ acting หรือเป็นแบบว่า variety show อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แอนเปิดใจค่ะแต่ว่าแอนรู้ว่าจุดแข็งของแอนมันจะเป็นในการที่พูดคุยมากกว่าโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ
อืม
แอนแอนฝึกฝนเรื่องการพูดคุยมานานก็เลย
เออ
เชื่อว่าถ้าแอนออกมาพูดคุยกับคนเด็กหลายๆคนผู้ใหญ่อะไรนะคะแอนจะช่วยทำ part ของแอนในสังคมได้ให้พัฒนาได้แล้วแชร์ความคิดได้ค่ะมันเป็นสิ่งที่แอนชอบ
อืม อืม
ๆเหมือนเหมือนถ้าเป็นแฟนรอแบบอยากจะชมฝีไม้ลายมือการแสดงล่ะก็อดหรอ
เออ อืม
ไม่อดค่ะ
ติดต่อมาได้
เออยังไง
เออมัน
เนาะ
ซิยังไงซิ
จะมีไหมมันจะมีไหม
แอนไม่รู้ว่าแอนพูด
หรือว่าอุบ
พูดได้ไหม
อะไรนะก็ดี
เอาแบบแย้ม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 เออ
แสดงว่ามีแสดงว่ามี
ก็มีค่ะแต่
เออ
เออ
ว่าแอนพูดอะไรไม่ได้
อ่า
เ
อ่า
อ่
ออรอ
ก็คือรอให้มันชัด
า
เซอร์ไพรส์
เจนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า อืม
เอออ่ะพูดถึงแม่แม่เรานิดนึงแล้วกันกลุ่ม แอล จี บี ที คิวไอ
อ่า
เอ พลัสเนี่ย ตอนนี้เห็นตัวเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมา call out เรื่องนี้ตอนนี้มันเรียกว่าผ่านไป
เรียกร้องเหมือนกัน
step หนึ่งแล้วเออเป็นแบบสตาร์ทแล้วแอนรู้สึกยังไงบ้าง
แอนรู้สึกว่ามันเป็นจุด เริ่มต้นเอง
ค่ะ
เรายังมีแบบ
อืม
เส้นทางที่ยาวมากที่ต้องก้าวขาข้ามขา
ข้าม
เรา
ขา
ผ่าน
ค่ะ
ข้ามผ่านอยู่ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามันก็
เออ
เป็นแค่จุดเริ่มต้นแต่แอนเชื่อว่า ถ้าเราดูจริงๆอะค่ะมันยังมีหลายคนที่ยังไม่ยอมเปิดใจ
อ่าฮะ
อืม
แล้ว กลุ่ม แอล จี บี ที คิว แต่ว่ารวมถึงคนที่ support แล้วโดยเฉพาะคนที่ support นะคะเรามีหน้าที่ที่จะออกมาพูด
อืม อืม
ออกมาโชว์ support แล้วก็ออกมา educate ทุกคนที่ยังไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้
อืม
เพราะว่า แอล จี บี ที คิว คือกลุ่มนี้เป็นเป็นกลุ่มที่มี very special place ในหัวใจของแอนจริงๆอะค่ะ
อืม
ก็ อยากให้ทุกคนรู้ว่าแอน stand กับ แอล จี บี ที คิว
อืม
เสมอ
อืม
อืมอืม
อืมเรา joy ขนาดไหนคะกับกับกิจกรรมหรือว่า activity ต่างๆของกลุ่มนี้อะไรเงี้ยเวลาเขาจัดงานอะไรเงี้ย
ที่ที่เขามีต่อเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาแอนอยู่กับกลุ่มเนี้ยค่ะแอนมีแต่ความสุขจริงๆค่ะ
อืม
คือการที่เรา ได้มาในกลุ่มที่เขาเปิดรับเราแบบ
อืม
ให้เราเข้ามาโดยแบบอ้อมกอดอย่างเงี้ยค่ะ เราเราจะไม่รักได้ยังไง
อืม กับความเท่าเทียมอย่างเงี้ยแอนมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของ human right ไหมคะลูก
Absolutely.
อืม
อืม
คือความเท่าเทียมมันไม่มี human right จนกว่าเรามีความเท่าเทียม
อืม
จริง ๆ ค่ะ แล้วเราจะทำอะไรได้ให้มีความเท่าเทียม บางทีเราก็ต้องดูเรื่อง equity versus equality
อืม
ให้เสริมมากกว่าในจุดหนึ่งมากกว่าอีกจุดหนึ่งเพราะว่ากว่าเราจะได้ความเท่าเทียม
อืม
มันจะมีบางกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่า
อืม โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึง ลูก
Thank you so much Angelique from Promise.
โอ้ยมันเต็มยศเลยเนอะ